ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูซิลินแล้วก็ Mausmoin.com กลับมาพบกับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ตามสัญญาเลยนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดนะคะสำหรับคำศัพท์ 5 ข้อนะคะ เกี่ยวกับแป้งๆข้าวๆทั้งหลายนะคะ เส้นๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองทำด้วยกันนะคะ มาเติมเพศกันดีกว่าว่าใครจำเพศได้บ้างนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างประโยคมาฝากด้วยนะคะงั้นถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
Mausmoin Deutschlernen.
เตรียมสมุดปากกาดินสอกันครบแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของเราเนี่ยก็คือครูเอาคำศัพท์มาให้ 5 คำนะ แล้วก็เรามาใส่เพศคำนามกันนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับพวกนมเนยอะไรทั้งหลายแล้วนะคะ วันนี้เรามาลองเรียนพวกขนมปังกันบ้างนะคะ ก็ der die das ของเรานะคะ ครูมีให้เลือกแล้วนะคะ der แทนคำนามเพศชายนะ das เพศกลาง แล้วก็ die เพศหญิงนะคะ ไหนลองเอาตัว der die das เนี่ยมาใส่ให้ถูกต้องกับคำนามนะคะสำหรับคำนามในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแป้งๆข้อแรกกันเลยนะคะ Brot นะคะ ก็คือขนมปังนะคะ คราวนี้ที่เราเห็นเนี่ยครูจะคอมมามาข้างหลังนะคะ แล้วก็ตามด้วยรูปพหูพจน์นะคะ เพราะว่าขนมปังเราก็สามารถหยิบได้ 2 อัน 3 อันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้เป็นพหูพจน์นะคะ เราก็จะใช้ die Brote นะคะ Brote จากที่เป็น Brot นะคะ เพศอะไรคะ ให้ลองคิดดูนะคะDas Brot ค่ะ ถูกต้องกันหรือเปล่าคะ ก็คือขนมปังนะคะ das Brot นี่เราก็จะนึกถึงขนมปังก้อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแผ่นๆมาทานนะคะ ก็วิธีการจำก็อาจจะเป็นเด็กชอบกินขนมปังไหมนะคะ ก็ das ไง das Kind นะคะ เด็ก ก็เป็น das Brot นะคะ ถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้นะ ข้อ 2 กันบ้าง ข้อ 2 นี้ง่ายมาก คือทุกคนควรที่จะรู้ไว้นะคะ เพราะว่าคำว่าเช่นเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่มีคำว่าเช่นลงไปนะคะ เขาจะมีเพศของเขาเลยนะคะ ยังไม่บอกนะคะ แต่ว่าบอกคำแปลก่อน ก็คือแปลว่าขนมปังก้อนเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดใครเคยทานขนมปังที่เยอรมันเขาจะมีหลายแบบมากนะ แต่ว่า Brötchen เนี่ยก็คือขนมปังก้อนเล็กๆนะคะ ที่ไม่ต้องหั่นเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็จะสอดไส้แฮมไส้ชีสอะไรแล้วแต่เรานะคะ ให้เวลาทำค่ะ เพศอะไรดี เพศ das ค่ะ อันนี้หลับตาทำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีคำที่บอกเพศเราอยู่ก็คือคำว่าเช่นนะคะ เช่นแปลว่าเล็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นคำว่าเช่นเมื่อไหร่ปุ๊บเพศ das ทันทีเลยนะคะ das Brot ขนมปังใช่ไหมคะ das Brötchen นะคะ ก็ขนมปังชิ้นเล็กๆนั่นเองนะคะ แล้วก็พหูพจน์นะคะ Brötchen เนี่ยพหูพจน์ก็ยังสะกดคำว่า Brötchen เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเราจะต้องใช้เข้านำหน้าเราจะใช้ die Brötchen นะคะ ก็แยกได้ระหว่าง das Brötchen คืออันเดียว die Brötchen ก็คือขนมปังก้อนเล็กๆหลายๆอันนะคะ ข้อ 3 กันบ้าง คุ้นเคยกันที่สุดในโลกแล้วสำหรับคนไทยนั่นก็คือคำว่า Reis แปลว่าข้าวค่ะ Reis นะคะ ที่เยอรมันปัจจุบันนี้ทานข้าวกันเยอะขึ้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นไปที่ร้านอาหารแล้วก็สั่งพวกเมนูปลา เมนูอาหารทะเล หรือว่าแบบพวกอะไรที่มันดูแบบสุขภาพดีนะคะ เขาก็จะให้เลือกระหว่างเฟรนช์ฟรายบ้าง มันฝรั่งผัดบ้าง หรือว่าข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ตามร้านกรีกเนี่ยก็มีข้าวนะคะ เป็นสไตล์ของกรีกเอา ถามว่าข้าวเพศอะไรค่ะ ให้เวลาคิดค่ะ เฉลยกันเลย เพศ der ค่ะ der Reis นะคะ ก็คือข้าวเพศชายนะคะ ข้าวเพศชายก็จำยังไงกันดี ก็ผู้ชายชอบกินข้าวดีไหมนะคะ ผู้ชายกินข้าวเยอะนะคะ ก็ der Reis นะคะ ข้าว อันนี้เรานับไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะนับเป็นเม็ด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 ข้าวก็ยากไปนิดนึงนะคะ ก็นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีรูปพหูพจน์นะคะ ไปดูข้อ 4 กันบ้าง ข้อ 4 นะคะ อันนี้ที่ไทยก็มีเนาะ Nudel นะคะ Nudel ตัวนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรที่มันเป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ ภาษาไทยเราก็ใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แต่ว่าพวกเส้นๆทั้งหลายที่เราเอามาประกอบอาหารนะคะ เส้นหมี่ Spaghetti เส้นใหญ่ทั้งหลายนะคะ เราก็เรียกว่า Nudel นะคะ เพศอะไรคะ Die Nudel นะคะ ถูกกันไหมคะ ส่วนพหูพจน์นะคะ เราก็เติม n ลงไปนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เป็นรูปพหูพจน์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินเส้นเดียว แต่ว่าเรากินเส้นเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นตามเมนูอย่างเงี้ย เมนูอาหารนะคะ ก็จะเห็นว่า เอ้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียน Nudel เนี่ยนะคะ ก็คืออาหารประเภทเส้นนะคะ ก็ใส่มากกว่า1เส้นก็เลยเป็นพหูพจน์นะคะ เพศหญิงไปแล้วก็ไหนๆก็วิธีการจำกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับใครผิดก็ผู้หญิงชอบกินเส้นมากกว่าผู้ชายนะเนาะ ผู้ชายกินข้าวผู้หญิงกินเส้นก็แล้วกันนะคะ ข้อ 5 กันบ้างนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับเส้นนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารจานเส้นนะคะ ก็เรียกว่า Spaghetti แปลตรงตัวเลยค่ะ Spaghetti นั่นเองนะคะ อาหารจานนี้ครูวงเล็บไว้ให้ว่าเป็นพหูพจน์ เพราะว่าเราก็กินแบบพหูพจน์กันแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้กินแค่เส้นเดียว ให้เวลาทำค่ะ เพศอะไรถูกหมดทุกคนแน่นอน เพศ die นะคะ ก็คือ die Spaghetti เพราะว่ามันเป็นพหูพจน์ พหูพจน์ก็ถ้าให้เลือกระหว่าง der die das เนี่ยก็คือ die ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผันในหน้าที่ของประโยคนะคะ แต่ว่าเวลาเราท่องเราก็ท่องไปว่า die Spaghetti นะคะ เพราะว่ามันเป็นพหูพจน์นั่นเอง พอจะจำเพศกันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูประโยคตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ มาทวนก่อนจบแบบฝึกหัดกันนะคะ เชื่อว่าหลายคนจำเพศกันได้แล้วนะคะ จากทริคเคล็ดลับที่ครูให้ไปนะคะ แต่ว่าเรามาดูประโยคตัวอย่างเพิ่มเติมกันดีไหมว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ ข้อ 1 ของเรานะคะที่เรียนไปแล้วก็คือ das Brot ขนมปังก้อนใหญ่ๆ ใช่ไหมคะแล้วก็พหูพจน์ die Brote นะคะ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น Hole bitte zwei Brote vom Bäcker นะคะ ตัวนี้ก็คือแปลว่า เธอช่วยไปซื้อขนมปังสัก2ก้อนนะคะ มาจากร้านขนมปังให้หน่อยได้ไหมนะคะ มีคำว่า bitte นะคะ อันนี้เป็นลักษณะการเขียนแบบ imperative นะคะ ก็ขอร้องนะคะ อาจจะเป็นแฟนขอร้องให้เราไปซื้อขนมปังที่ร้านมานะคะ นี้เราใช้ zwei Brote ก็คือขนมปังก้อน 2 ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้พหูพจน์นะคะ ข้อ 2 นะคะที่เรียนไปก็คือ das Brötchen หรือว่า die Brötchen ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น Zum Frühstück esse ich ein Brötchen mit Käse อันนี้มีจุดด้วยนะคะ ก็คือ อาหารเช้าฉันกินอะไรเอ่ย ฉันกินขนมปังก้อนเล็กๆนะคะ ที่มีชีสนะคะ ก็ผ่าขนมปังออกมาใส่ชีสเข้าไปนะคะ ข้อ 3 der Reis นะคะ เช่น
Als Beilage nehmen wir Reis.
ตัวนี้อย่างที่บอกนะว่า Beilage คือของที่เรามากินข้างเคียงกับอาหารจานหลัก เช่น สมมุติว่าเราสั่งเป็นอาหารทะเลย่างนะคะ แล้วเขาก็ให้เลือกว่า เอ้ย เอาเฟรนช์ฟรายหรือข้าวนะคะ เราก็เลยบอกว่าโอเคสำหรับเครื่องเคียงเนี่ยเราขอเลือกเป็นข้าวนะคะ คำศัพท์ข้อ 4 ที่ทวนกันไปก็คือ die Nudel นะคะ ตัวนี้ก็คือเส้นๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอคำนี้เป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือ die Nudeln นะคะ ลองมาดูตัวอย่าง Wer gerne Nudeln isst, muss sie unbedingt einmal selbst machen นะคะ ใครที่ชอบกินพวกเส้นๆนะคะ ก็ควรที่จะต้องลองทำเองดูสักครั้งนะคะ คนที่ทำเส้นกินเองเนี่ยมันมักจะอร่อยกว่าไปซื้อเป็นซองนั่นเองนะคะ และข้อ 5 นะคะ die Spaghetti ตัวนี้พหูพจน์นะคะ Spaghetti นั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคของเรา Viele Deutsche essen gern Spaghetti Bolognese อันนี้ก็คือบอกว่าคนเยอรมันหลายคนนะคะ ชอบทาน Spaghetti Bolognese นะคะ ก็คือ Spaghetti โบโลเนสภาษาไทยเนี่ยค่ะ ที่เป็นแบบซอสแดงๆนะคะ ทานกับหมูสับเนื้อสัตว์นะคะ ก็บอกว่าคนเยอรมันชอบกินนะคะ อาหาร Spaghetti รสชาตินี้นะคะ วันนี้นะคะก็ได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็ตัวอย่างประโยคไปหลายตัวอย่างเลยนะคะ หวังว่าจะไปลองเอาไปใช้กันดูนะคะจำเพศให้ได้แล้วก็ลองดูซิว่าในประโยคที่เราเจอเนี่ยเราสามารถเข้าใจความหมายในประโยคได้หรือเปล่าค่ะ เป็นยังไงคะแบบฝึกหัดในวันนี้ทำกันถูกหมดหรือเปล่าคะ สำหรับบางคนนะที่พูดว่าโหยจำเพศไม่เคยได้เลยนะคะ ก็เริ่มง่ายๆจากแบบนี้ก็ได้ค่ะทำแบบฝึกหัดทีละนิดนะคะ ก็จำไปวันละ 5 คำ 10 คำนะคะ เริ่มจากคำใกล้ๆตัวของเราอย่างเช่นเรื่องอาหารการกินวันนี้นะคะ หรือว่าเรื่องเครื่องใช้ใกล้ๆตัวนะคะ ค่อยๆจำเพิ่มกันไปเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราจำเนี่ยเราจะได้เอาไปใช้ในภาษาเยอรมันแน่นอนนะคะ เพราะว่าการแต่งประโยคของเรานะก็ต้องใช้พวกคำ der die das หรือว่าคำนำหน้าคำนามที่มันอิงกับเพศของคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดในวันนี้เนี่ยก็น่าจะบอกเพื่อนๆได้อยู่หน่อยนึงแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพศของคำศัพท์ใกล้ตัวของเรานะคะสำหรับแบบฝึกหัดในคราวข้างหน้านะคะ ก็ยังเกี่ยวกับเพศของคำนามอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูซิลินนะคะ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะเรียนแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จำเอาไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สมัครเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีคอร์สเรียนสดรอบใหม่เปิดแล้วนะคะ หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ RI เริ่มต้นนะคะ หรือว่าระดับ R2 นะคะ ที่ค่อยๆเก่งขึ้นมาแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นติวสอบด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆทุกคนในคอร์สเรียนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้านะคะ Auf Wiedersehen.
กดติดตาม Mausmoin ทาง Facebook และ YouTube กันด้วยนะคะ
Moin Moin. Mausmoin Mausmoin Deutschlernen.